มันไม่เตี้ยเหลืออยู่นะเดี๋ยวดูให้ในกล่องอ่ะถ้าอยู่ข้างในบ้านอ่ะเรา
มา มันเกิดหลังบ้านเร็ว เข้าเลย
ตาย
มันออกมา
ไปซ้าย
เดี๋ยว ขวาซ้ายขวาซ้าย
เพื่อนมาหลายคนนะ กล้องเร็วจะไปต่อไป
ตอนแรกมันมีเยอะเลยไม่ใช่หรอ
ตาย
จะลองอย่าขวางทางพี่นะพี่ปิงนะน้อง บางทียิงไปสาม เอาบิวเนี่ย
ได้บิวนี่ได้บิวแล้วได้บิวแล้วโอ้ย
บิวมันแตกบิวมันแตกบิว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 แตกพี่บิวแตก
ได้ของบิวของบิวของบิวคุมไม่ได้อู้ปืน
ไปบ้านวิ่งเคลียร์หน่อยใครอ่ะ
อู้ลูกบ้องลูกบ้องกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้เก็บเก็บเก็บกล่องนี้ใครเนี่ยใครเนี่ยเก็บกล่องนี้วิ่งเลยเก็บกล่องนี้วิ่งเลยนี่ลูกบ้องเต็มเลยนี่นี่ลูกบ้องเต็มเลยเก็บวิ่ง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 
เก็บแล้วครับเก็บอยู่เก็บอยู่ครับเก็บอยู่อย่าโลกอย่าโลกพี่
เหมือนไม่เห็นเราขึ้นเข็มเลย
ของบึ้มเนี่ย
ถ้าคุณตัดราคามันนี่ผมยิงมันที่ขายตรงเนี่ยเรียบร้อยเจอผมนี่ครับ เอาเรียบเลยเรียบเลยเดี๋ยวคุมเองอีมอสพี่ไว้เดี๋ยวพี่ยิงเองเดี๋ยวพี่
บ้องมีนะ
ไปพี่
มันล้มอยู่ข้างบนอ่ะ
อยู่ไหนเอ่ย
ตัดราคาตัดราคาก่อนเลยเด้อ
เฮ้ยข้างหน้าอย่าโยกเยอะ
เข้ารูไปเลย
หมอลำเลย
แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ
กับแบบหนึ่งเด้อที่เฮ็ด
เข้ารูไปอีก
บ่เหงามาช่วงหนึ่ง
ต้องเคลียร์อะไรนี่วะ
เจอช็อปแล้วพี่เห็นช็อปแล้ว
เนี่ยเจอช็อปแล้วเนี่ย
ปอมอยู่บนหัวบังโตเนี่ย
ใช่
คุณโตยมันขึ้นยังไง ถ้าคุณโตย
ฮะ
มันขึ้นยังไง
ก็ขึ้นแบบนี้ไง
โดน
เป็นคนเท้าเท้า ออกจะเฮาเฮา
แตกแตกแตก
บนหัวแตกแล้วบนหัว
แตกแล้วแตกแล้วแตกหมดแล้ว
ไอเป็ดใคร
ไฮซันเฟอร์
ขึ้นไปเคลียร์คนสิคะ ขึ้นไปเคลียร์คนสิคะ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  แค่760 บาทแค่นี้จ่ายให้ไม่ได้ยังไงคะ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  บิวอยู่ไหนอะชั้นหนึ่งเปล่า บิวอยู่ชั้นหนึ่งค่ะ
ได้เหล็กไฮมา 3,000
เดี๋ยวชั้นหนึ่งเลยมา เนี่ยแปะเลย
ตามประตู
เนี่ยไปตรงๆเลยเนี่ยเอายิงรถ
มี C4 พี่
ยิงบ้องเลยคุณโต้ย
ล่างไม่อยาก
ล่าสุดเลยต้อยบิวแน่นอน ต้อยต้อยโตยโตย
เก็บของในนี้หน่อยพี่
มีประเด็นเอาลูกบ้องสแต็ก
เลย
สแต็กเดียว พี่ได้ปั๊มแสบมาเหมือนกัน7 อันนะ
เฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนตัวนึง
มึงเป็นอะไร นี่
มาครับกูต้องตายพร้อมกัน
เสียงโคตรซ้ำเร็วเลยเสียง
<laughs> ข้างล่างก็หนาดิเหมือนกันนะเนี่ย
พี่จะตันนะของมาเล่นชั้น3พี่
อ๋อพี่
ของมาเล่นชั้น3
แล้วบิวล่ะ
โอ้
อาจจะซ่อน
พูดเยอะ โอ้ยอีเตอร์ลูกโป่งเยอะเกิน โอ้ลูกโป่งเยอะเกินว่ะ
พวกเยอะเกิน
โอ้
เก็บบ้านมันมาปะนี่
เก็บมาจากบ้านมันเปล่าต้อย